สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีจะมาพาทุกคนนะคะมาทำปลาผัดซอสด้วยหม้อ Atomy Medicook ค่ะ หม้อนี้นะคะเป็นหม้อที่ไม่ใช่แค่สามารถต้มตุ๋นนะคะหรือว่าผัดได้แต่ยังสามารถนำมาทอดได้ด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูปลาผัดซอสค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาทอดปลากันก่อนค่ะนะคะ เมื่อเราหั่นปลานะเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการนะคะ เราก็นำไปคลุกในแป้งมันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องทำการอุ่นกระทะก่อน ให้กระทะร้อนนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไปในหม้อของเราเลยค่ะ พอใส่เข้าไปแล้วนะคะ ให้ปิดฝาไว้ แล้วรอจนเราคือมันจะได้ยินเสียงนะคะน้ำมันกระเด็นดึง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 ใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยพอมันหยุดกระเด็นหยุดเสียงเมื่อไหร่นะคะ เราก็เปิดฝาออกค่ะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปทอดได้เลย หลังจากนั้นเมื่อปลาเหลืองแล้วนะคะ จะเห็นว่าเอ๊ะมันไม่ติดกระทะเลยอะดีจังเลย ซึ่งมันก็เป็นวิธีเดียวกับการที่เราทำไข่ดาวนะ หรือว่าไข่เจียวนะคะ ต่อมาเราก็เอาปลานะคะพักไว้นะ แล้วเราก็มาใช้ผักทุกอย่างที่เราต้องการที่จะใส่เข้าไปนะคะ มาผัดค่ะ โดยใส่เข้าไปทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบของเรา หลังจากนั้นก็มาผสมกันค่ะ ปลากับผักที่เราปรุงไว้นะคะ แค่นี้ก็จะได้ปลาผัดซอสสไตล์เกาหลีแล้วค่ะ วันนี้บี Atomy บางนา Happiness Center